บีจีวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าก็เห็นแวบๆตอนที่เห็น line up แล้วก็ตอนที่ดูแผนการเล่นเนี่ยก็บอกได้เลยว่าเอ้ยเปลี่ยนแปลงไปเยอะเปลี่ยนแปลงไปเยอะ คือแบบแค่คุณประวินลาออกกับมึงเปลี่ยนแปลงเลยอ่ะมันมีคิดได้สองทางนะมันคิดได้สองทาง ทางหนึ่งก็คือ ทางหนึ่งนะก็คือคนเฮี้ยที่คิดว่า นี่ไงปัญหาคือประธานสโมสรคนเฮี้ยนะ คนเฮี้ยที่แบบนี่ไงปัญหาคือประธานสโมสร ถึงต้องออกแล้วถึงเล่นดีประธานอยู่ปัญหาอยู่ที่ประธานนี่เอง นั่นนี่คือคนเฮี้ย ส่วนคนที่รู้สึกว่ามีสามัญสำนึกอย่างเจชนาทิพย์ <laughs> ก็บอกว่า พวกมึงเล่นเฮี้ยจนเจ้านายออกไอสัตว์จนเจ้านายเซ็งอ่ะ พวกมึงเล่นเฮี้ยจนเจ้านายเซ็งคำถามคือว่า พอเล่นเฮี้ยจนเจ้านายเซ็งแล้วอ่ะ แล้วพวกมึงยังเฮี้ยอยู่เนี่ยมึงก็รอตกงานเถอะไอสัตว์ มันคิดได้สองแบบนะครับ64ทีมเลยมีทีมคัดอ๋อบอกทีมได้บายไทยลีกหนึ่งที่รออยู่โอเคนะฮะ คือ มองอ๋อนัดสไปซี่แคทอ๋อ คืออย่างนี้ เท่าที่ดูนะเห็นแบบแต่ก็เห็นมาหันมามองบ้างนะครับช่วงพักครึ่งมันก็ไม่ตรงกันฟุตซอลมันพักครึ่งผมก็มานั่งดูฟุตบอลอยู่พักหนึ่งนะครับคือ บีจี เล่นด้วยความที่หลังชนฝาระดับหนึ่งนะเพราะว่าสถานการณ์มันกดดันอ่ะมันค่อนข้างกดดัน กับแนวทางแล้วก็วิธีการเล่นนะครับ วันนี้เนี่ย บีจี ใช้ตัวผู้เล่นที่ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะ ยืดหยุ่นนะครับยืดหยุ่นแล้วก็เอาตรงๆก็เป็นไปตามตัวที่จะต้องเล่นอยู่แล้วอย่างเช่น บ็อกดานโนวิชซึ่งผมก็ว่าดีกว่าซาลานนท์อันนี้ผมพูดตรงๆ ผมว่าบ็อกดานโนวิชก็ดูดีกว่าซาลานนท์นะครับ ชนาทิพย์เป็นตัวจริงหลังจากที่มีอาการบาดเจ็บจาก Kings Cup นะครับสัญชัยโอเซนะครับ ฉัตรมงคลกฤษดากาแมนสุรชาติสาลีพิมพ์โอ้โหพอตอนรายชื่อออกมาไปขุดนักเก่งออกมาอีกแล้วโอ้บอลอะไรคิดอะไรไม่ออกบอกนักเก่งนะครับผม โทโมยุกิโดอินะครับมิลอสดารินซิชนะครับโกโตคุโนซิดะแล้วก็วาลิชูทองเอาตรงๆก็เหมือนหลัง3นั่นแหละนะครับก็ยังหลัง3อยู่ก็มี โอเซมีดารินซิช แล้วก็มีกฤษดากาแมนที่ลงมาเล่นเป็น3เซนเตอร์นะครับซึ่งก็เป็นระบบเดิม ที่เล่นกันมาไม่ได้เปลี่ยนแปลงเฮียอะไรเลยนะครับ ไม่ได้เปลี่ยน เขาเรียกว่าไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลยนะครับคือใช้ เขาเรียกว่าใช้ ชุดที่เล่นเป็นแบบเดิมนั่นแหละตรงกลางมีฉัตรมงคลทองคีรีมาไล่บอลให้ซึ่งลูกแรกก็ฉัตรมงคลเข้าประกบสัสลักไม่ทันไอ้เหี้ย โดนสัสลักยิงต้องไปทำบุญแล้วนะผมบอกเลยผีแม่งเล่นเป็นกองหน้าเลยไอ้เหี้ย ทีนี้เนี่ยเอาตรงๆวันนี้ผมหันมาดูเนี่ยไอ้ช่วงนี้หันมาดูมันเป็นช่วง บีจี กำลังเพจพอดีเว้ย มันก็เลยแบบเฮ้ย บีจี แม่งขนาดนั้นเลยเหรอวะ บีจี แม่งทำไมเพจดีขนาดนั้นวะไอ้เหี้ยกดเข้าใส่วิ่งเข้าใส่บุรีรัมย์เอ้าไอ้เหี้ยมันทำดีก็ทำได้นี่หว่าทำไมไม่ทำตั้งแต่แรกวะ ลูกตีเสมอมาจากชนาทิพย์ที่ยิงฉลับอันนี้ก็ต้องพูดกันตามภาพนะ ว่าชัดชัยบทผมไม่ก็พลาด ถูกไหม โดอีจับบอลเล่นทั้งเกมญี่ปุ่นล่างอะไรวะ ไม่ได้เปลี่ยนส้นคือไม่ได้เปลี่ยนส้นตีนเลยนะครับคือ บอกเลยว่า ฉัตรชัยเนี่ย วันนี้พลาด2ลูกเลยนะ ลูกแรกเนี่ยยิงฉลับมาโอเคแหละมันเปลี่ยนทางมาเนาะมัน ก็ว่าไม่ได้แต่ว่า ผมว่ามัน การจะโทษผู้รักษาประตูหรือไม่เนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่า เรามองยังไงถ้าเรามองว่าลูกนี้ฉัตรชัยไม่ได้พลาดหรอกเพราะว่าเจชาทิพย์ยิงฉลับมา ก็เข้าใจกันได้ แต่ถ้าสมมุติเรามองว่าเฮ้ยแต่มันมีประตูบางตัวที่มันเซฟแบบนี้ได้วะ เข้าใจปะ มันมีประตูบางตัวที่มันเซฟแบบนี้ได้อะผมยกตัวอย่างผมว่าบ็อกดาโนวิชมีโอกาสเซฟได้หรือไอว่ากันไม่ได้นิวเอทลิตก็มีโอกาสเซฟได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมว่าลูกนี้ก็น่าจะทำได้ดีกว่านั้น แล้วลูก2นี่ก็หนักเหมือนกัน ลูก2เนี่ยลูกจุดโทษก็น่าจะเห็นกันอยู่นะมันโดนแขนชนาธิปจริงๆเลยแล้วบอลเปลี่ยนทางเนาะมันก็ตามสภาพนะครับก็ต้องโดนไปนะครับ โบบิโซลี่ก็ยิงเข้าไป ลูกตีเสมอ 2-2 ก็ต้องบอกว่าเป็นลูกที่ เก่งสุรชาติเนี่ยไปวิ่งอยู่ในจุดที่ตำแหน่งมันบอลมันปิ้นมาพอดี ก็ยิงเลยแต่ยิงเลยเนี่ยมันก็ไม่ได้ยิงแรงขนาดนั้น ฉัตรชัยก็พลาดอีกถ้าถามผมลูก2ลูกเนี่ยฉัตรชัยมีส่วน กับ2ประตูนี้เต็มๆเลยนะครับอาจจะต้องโทษกองหลังหรือแนวรับเพราะยิงให้ยิงจ่อๆเนาะแต่ก็ต้องรับผิดชอบเรื่องพวกนี้เพราะว่ามันดันมีศึกมีคนที่แม่งเซฟได้ว่ะ ก็เลยแบบว่า ก็มองว่า2ลูกนี้ก็ฉัตรชัยก็ต้องรับไปเต็มๆกับ การเป็นประตูมือหนึ่งของบุรีรัมย์ในวันนี้แต่อาจจะเป็นเพราะว่าขาดเกมเยอะ นานๆได้ลงทีนิวเอทลิตแม่งเหมาหมดเลยแชมเปี้ยนส์ลีก ACL Elite ไทยลีกแม่งก็ละเหมาหมดเลยถูกป่ะฉัตรชัยแม่งลงแค่บอลถ้วยอ่ะมันก็ขาดแมตช์ขาดความมั่นใจไปมันก็ ระดับหนึ่งแต่เพียงแค่ลูกนี้ผมว่ามันก็เห็นถึงต่อให้ฉัตรชัยลงบ่อยๆ ลูกแบบนี้ก็จะเห็นในฟอร์มของฉัตรชัยอยู่เสมอนะ กลับมาที่ฝั่ง BG กันหน่อยหลังจากจบเกมเนี่ย ชนาธิปก็พูดถึงเรื่องของ การเป็นกระต่ายไฮโซ การเป็นกระต่ายไฮโซการเป็น เขาเรียกว่า เป็นคนที่ดูแกรมติดแกรมอย่างนี้ดีกว่าง่ายๆติดแกรม เล่นชิลเกินติดแกรม เพราะติดแกรมเนี่ย มันก็เลยทำให้ ทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยมีปัญหามาตลอดนะครับมีปัญหาในเรื่องของฟอร์มการเล่นมีเรื่องหาเรื่องวิธีการเล่นนะครับ เราจะเห็นว่าในทุกๆเกมอันนี้ผมเดี๋ยวผมหาว่าอวยชนาธิปเนาะแต่ก็อวยกันแหละพ่อเขาแอบดูอยู่ ทุกๆครั้งก็จะเห็นชนาธิปเป็นคนกระตุ้น เพื่อนๆน้องๆอยู่เสมอว่าให้เอาหน่อยให้สู้หน่อยแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็อาจจะเกิดเรื่องของความ พยายามแล้วแต่ว่าทำไม่ได้ก็เป็นส่วนหนึ่ง แต่ที่สำคัญคือ วันนี้สิ่งที่เห็นก็คือเรื่องของพลังใจที่ ผมว่ามันมองในสองมุมกับคำพูดของชนาธิปว่าเลิกเป็นกระต่ายไฮโซมันเป็นหมาล่าเนื้อเราต้องเล่นจนตอนนี้เราปัญหาของเราก็คือเล่นจนนายออกไปแล้วอ่ะ มันมองได้สองมุมมุมแรกคืออ่ะ ถ้าคุณปวินออกแล้วเล่นดี ก็เท่ากับว่าคุณปวินคือตัวปัญหาถูกป่ะถ้าคนสำหรับคนมองทั่วๆไปอะเนาะสำหรับคนมองทั่วๆไปแต่ว่าถ้าผมมองในคำพูดของชนาธิปเนี่ยเขาไม่ได้สื่อว่าคุณปวินเป็นตัวปัญหา เขาก็สื่อว่าพวกมึงอ่ะเล่นกันเหี้ยจนเจ้านายลาออกอ่ะ นั่นคือความรับผิดชอบพวกมึงที่จะต้องทำให้มันกลับมาดีขึ้นอ่ะวันนี้เห็นเลยว่าเห็นภาพชัดเลยว่าเฮ้ย ไอ้ที่ทำดีๆก็ทำได้นี่หว่าทำไมไม่ทำกันตั้งแต่แรกวะ สวัสดีครับอาจารย์ตุขอบคุณมากครับสวัสดีครับคือ งงว่าก็เล่นดีๆก็เล่นได้สู้ก็สู้ได้วิ่งก็สู้ได้นี่หว่าบอลเร็วก็ทำเป็นนี่หว่า คือทุกอย่างเป็นหมดเลยถึงแม้ว่าจะไม่ได้เปลี่ยนระบบส้นตีนเลยก็ยังเล่นหลังสามเหมือนเดิมยังเล่นทรงคล้ายๆเดิมอยู่แต่เพียงแค่เพิ่ม dynamic ในการขึ้นไป press เพิ่ม dynamic ในการสู้อ่ะ ผมว่าเรื่องนี้แม่งเป็นเรื่องของจิตใจที่สำคัญมากๆจริงๆ ผมไม่รู้ทำไมก่อนหน้าเป็นแบบนั้นจะบอกว่าใครจะมาแซวว่าเป็นไฮโซกี่โมโน่นเนี่ยเฮียอะไร ไฮโซเขาไม่ได้หมายถึงความรวยหรือว่าความ glam อย่างเดียวเขาหมายถึงความ ชิลที่เกิดขึ้นมากกว่า ผมมองภาพนั้น คนติดไฮโซ คนติดไฮโซคือคนที่ ผมก็ไม่แน่ใจว่าบางคนเขาอาจจะทำงานหนักก็ได้บางคนเขาอาจจะไม่ทำงานหนักก็ได้อันนี้เราว่ากันไม่ได้แต่คนติดไฮโซก็คือจะแบบดูสบายๆดูแบบไม่เดือดร้อน ดูไม่เดือดร้อนดูเป็นแบบอารมณ์ประมาณแบบว่าอยู่กันอีกเกรดนึงคนที่ติดไฮโซแต่ว่าบางคนที่เขาไม่ได้เขาพยายามเล่นเพื่อที่จะแบบไม่รู้ว่าจะ รวยไม่รวยอะไรยังไงอ่ะเขาก็จะเล่นแบบเหมือนชีวิตนี้เขามีแค่ชีวิตเดียว แล้วเนี่ยเราก็จะเห็นฝั่งบุรีรัมย์ได้ว่าอ๋อเขาเล่นทุ่มเทถวายหัวเลยเพราะว่าเดี๋ยวเขาหมดจากสัญญาฉบับนี้ก็อาจจะลำบากนะครับนั่นคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็ ผมก็งงว่าแบบเนี้ย มองกันในภาพของคนที่แม่งปกติคนแล้วกันนะไม่มองกันในภาพว่าแบบไอสัตว์เอ้ยแม่งคุณวินออกไงพวกมึงเลยวิ่งกันเตะไล่โค้ชนี่หว่าเตะไล่ประธานอย่างเงี้ย ผมว่าเตะไล่ประธานแม่งยากกว่าเตะไล่โค้ชนะ อันนี้ผมพูดตรงๆ ประธานคือคนจ่ายเงินคือคนอนุมัติอะ มึงเล่นจนเขาเบื่อมึง พวกมึงแม่งนั่งเบื่ออะใครจำได้นะตอนที่ตูเต้ไปสัมภาษณ์หลังจากจบเกม เจอเฮียอะไรวะนัดที่แล้วอะเล่นในบ้านอะ เจอโปฮังเจอโปฮังนัดที่แล้วอะโอ้ไปเจอแฟนบอลแม่งเบื่อบ่นเบื่อมึงคิดว่าคุณประวินเขาไม่เบื่อหรอ <laughs> กูถามมึงหน่อยสิ กูถามมึงหน่อย คือ คุณปวินเขาก็เบื่อเหมือนกันแหละไอ้เขาเลยว่าพวกมึงก็ไม่ลุยกันเองแล้วกันไอ้แล้วแต่พวกมึงช่างหัวพวกมึงเหอะกูไม่สนใจแล้วไอ้สัตว์ก็มันก็น่าเหนื่อย เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็เลยกลายเป็นว่า สิ่งเหล่านี้ สิ่งที่มัน ต้องต่อเนื่องก็คือรักษาโมเมนตัมนี้ไว้ของ BG วันนี้เสมอได้ไล่ตีเสมอได้นานๆจะได้เห็นทีกับการที่พยายามเพื่อที่จะไล่ตีเสมอและพยายามที่จะไล่ เพื่อยิงประตูบุรีรัมย์ด้วยถึงแม้ว่าโอเคละคุณภาพอาจจะลำบากในการจะไปเจาะบุรีรัมย์เพิ่มอะไรเงี้ยแต่ก็เห็นถึงความพยายาม เห็นถึงสิ่งที่ เอาเหี้ยมันก็ควรจะเป็นอย่างนี้ตั้งแต่แรกนี่หว่าทำไมพวกมึงไม่ทำกันวะมึงต้องรอให้แบบฟางเส้นสุดท้าย ขาดก่อนอ่ะ มันรู้สึกว่าแบบเห็นแล้วก็ ท้อแท้ไอ้เหี้ย ให้มันดีสักทีเถอะจริงๆมันควรจะดีนานแล้วอะไรเงี้ย ก็เป็นเรื่องที่เอางี้แล้วกันผมว่าแฟนๆ BG ก็ใจชื้นขึ้นเพราะว่าอย่างน้อยอ่ะนักเตะแม่งก็ยังทำเพื่อ ร่วมทีมกันอยู่นะครับยังทำเพื่ออะไรกันอยู่ยังทำเพื่อสิ่งที่เรา พยายามสู้กันมามองกันในภาพนั้นผมว่าจัดตัวก็มีตัวมีอยู่แค่นี้แล้วก็จัดเหมือนเดิม <laughs> แต่ที่ตรงที่ตกใจคือไปขุดสุรชาติมาเล่นแต่โอเค สุรชาติยิงได้ก็คงจะเลิกบ่นกันเนาะลูกแรกฉัตรมงคลอาจจะพลาดไปหน่อยจังหวะประกบสัสลักนะครับก็ เป็นกันบ้านหลังจากนี้ต่อไปแล้วกันนะสำหรับ BG ว่าพวกเขาจะไปต่อกันยังไงกับแนวทางที่เกิดขึ้นจะ เล่นแบบนี้จะหาโค้ชใหม่หรือจะอะไรยังไงก็ว่ากันไปนะครับสำหรับ BG นะ ยูยี่มีตกชั้นไหมไม่มีครับไม่มีครับ พี่คิดว่าบุรีรัมย์พลาดง่ายไปไหมดูเหมือนเอื้อกันผมไม่คิดอย่างนั้นอ่ะ ผมไม่คิดอย่างนั้นนะครับ ไม่เห็นโลงศพอันนี้ผมว่าอันนี้น่าจะใช่ไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตา